นะครับวันนี้เนี่ยมัดกับตัวเราทั้งหมดก็คืออวัยวะในตัวเราทั้งหมดขอบคุณอัลลอฮ์เหอะ เวลาไปเยี่ยมทำไมนบีจึงบอกให้ไปเยี่ยมคนป่วยทำไมนบีจึงใช้ให้เดินไปส่งคนตายในกุโบร์เวลาท่านไปเห็นคนป่วยที่เขายกมือไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์ วัลยาซุบิลละห์และเป็นอัมพาตเราลองไปถามเขาดิแชร์ตอนดีๆแชร์อารมณ์ดีใช่ไหมล่ะผมเคยเจอคนหนึ่งเขาตายไปแล้วเฮ้ย นี่มือกูไม่ใช่มืออัลลอฮ์เราบอกใจเย็นๆอย่าเพิ่งโกรธผมเพราะคุณกำลังล้อเล่นกับอัลลอฮ์เลยนะ นี่มือกูนี่กูยกกูเอง นี่มุสลิมแท้ๆเลยนะเราก็ไม่รู้แชร์คนนี้จะมายังไงไปยังไงเวลาตอนแกไม่สบาย ถ้าเจอคนแบบนี้นะต้องเอาคืน ไปเยี่ยมเสร็จปุ๊บเราบอกแชร์ยกมือที่ยกไม่ได้เอาวันนั้นบอกมือลุงไงไหนบอกมือแชร์ไง เราก็สอนค่อยๆสอนรู้ยังว่ามือเนี่ยเป็นของใคร ของอัลลอฮ์สอนวันที่เขาสู้ได้มันไม่ยอมรับสอนวันที่สู้ไม่ได้นี่แหละก่อนตายแล้วเราก็บอกว่าตกลงจะยอมรับยังว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเพราะมันมีคำว่าอาลิสุนนะวัลญะมาอะห์มันมีคำว่ามุอ์ตะซิละห์ดีชั่วมาจากอัลลอฮ์บางคนบอกดีชั่วมาจากมนุษย์แต่ของเราดีมาจากใครอัลลอฮ์ชั่วมาจากใครจากตัวเรามันต้องเคลียร์เรื่องนี้ก่อนนะ